ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ จังหวัดเลย เป็นวันในฤดูฝนนะครับ
ดูอุณหภูมิตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ยอดภูเรือนะฮะ ยี่สิบสี่ องศาเท่านั้นเองนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถือว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ลมพัดเย็นด้วยนะฮะ ผมจะให้ดูวิวบนยอดภูเรือ อุณหภูมินี่เย็นใช้ได้เลยนะครับ ยี่สิบสี่ องศา ถ้าหันไปทางขวาจะมีป้ายของอุทยานแห่งชาติภูเรือตั้งอยู่นะครับ เป็นมุมถ่ายรูป ซึ่งมีวิวสวยนะ เดี๋ยวภูเรือ ยี่สิบสี่ องศา อันนี้ตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งเดี๋ยวพาเดินไปดูตรงต้นสนต้นนู้นดีกว่า วิวท่าจะสวยครับโอ้นะครับ ภูเรือโอ้เวิ้งว้าง เวิ้งว้าง เดี๋ยวซูมให้ดูด้านล่างนะครับ จะเห็นภูเขาว่าเป็นเนินสวยเลยอยากให้ดูภาพกว้างนิดนึงดีกว่าตัวเลขอุณหภูมิลดเหลือ ยี่สิบสาม องศาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ หกโมงสี่สิบ มาดูวิวฝั่งนี้บ้าง โอ้ ตรงจุดนี้มีทางลงไปผาโหลนน้อย เจ็ดร้อย เมตรด้วยเนี่ยผาโหลนน้อย เจ็ดร้อย เมตร ที่ภูเรือก็จะมีศาลาตรงจุดนี้ชมวิว อีกจุดหนึ่ง เดินขึ้นไปก็จะเป็นจุดที่ มีป้ายบอกจุดสูงสุดนะครับ มีองค์พระด้านบนด้วย เดี๋ยวพาไปดูวิวตรงศาลาก่อนดีกว่า ทางนี้เดินขึ้นไปทางยอดเขานะครับ ไปชม เดี๋ยวพาขึ้นไปชมนะครับ โอเคถึงแล้วตรงนี้ที่เขียนว่ายอดภูเรือ หนาวสุดในสยาม จุดยอดนิยม
พันสามสิบห้า
ด้านบนนี้นะครับ บนยอดก็จะเป็นสภาพแบบป่าสนแบบนี้ สวยทีเดียว อันนี้เขามีการปรับปรุงพื้นที่ด้วยนะให้มัน ไม่รกอ่ะ ห้องน้ำอยู่ด้านล่างนะครับ เดินไปเข้าได้แล้วก็ถ้าใครจะ กลับลงไปก็นั่งรถสองแถวกลับลงไปนะครับ หรือจะเดินกลับไปที่ลานจอดรถก็ได้ กิโลเดียวเท่านั้นเอง